ป๋าเชิดตั้งคันไว้ด้วยด้วยป๋า นะครับหลังจากที่เราปล่อยไปเนาะ
ไม่ไม่เล็กเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เล้งครับโอ้ ป๋าลากมาลากมาลากมา ป๋าเชิดตั้งคันไว้ด้วยด้วยป๋า นะครับหลังจากที่เราปล่อยไปถึงห้านาทียังอ่ะ <laughs> ฮะ ไม่มันตามไงป๋ามันตาม ครับรู้คันจะโกกอยู่เลยมันตาม คำเล็กไง ป๋าแกกัน ลุกก่อนลูกลุกก่อนเร็วเชิดป๋าเชิดเชิดวิ่งขนาดนั้นมันสู้อยู่ มายัง นู่นไงนู่นนู่นมันแถไปนู่นกาการตะขอตะขอ ตะขอ ปล่อยไปโอ้ยอะไรวะปลาปลาอะไรอ่ะ ฮะ
เล็กเล้งอ่ะ
เลี้ยงเหรอ โอ้ย อ่าเลี้ยงก็เลี้ยงประเดิมก่อน
เล้งก็เล้งนะ
อ่าเลี้ยงก็เลี้ยงเอานะไม่ใช่ไม่เอา ป๋าระวังหลังป๋าหลบก่อนป๋าเดี๋ยวมันพุ่งอันตรายครับ เลี้ยงก็เลี้ยงวะโอ้ยเนาะโอ้ยมันไม่โดดตั้งแต่ที่แรกอ่ะ
ไอ้ตัวมันไม่ไม่เล็กเลยนี่หว่า
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เล้งครับโอ้ ป๋าลากมาลากมาลากมา อุ้ย ตัวมันเล็กแต่ขอม ไม่ได้ ขอมันสำหรับปลาใหญ่ โอ้ปล่อยแป๊บเดียวเองนึกว่าซีแหมกินไม่วิ่งเลย ไอ้ไอ้กินไม่โดดอ่ะ เบ็ดเล็กดีแบบนี้แหละ เดี๋ยวปล่อยเหาก่อน ไปหำมา ไปพาแม่มานะเอาอินซีนะเว้ยไป ป๋าป๋าเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวผมปลดเอง ป๋าวางเลยป๋าเหนื่อยหน่อย อ่านอนเลยลูกนอนเลย เดี๋ยวผมปลดเดี๋ยวผมปลดเอง ซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน <laughs> ป๋าป๋าอย่า ป๋ายังไม่ทันได้ตายอย่าไปเล่นกับมัน นี่ ต้องใช้อย่างนี้อืมเดี๋ยวผมปลดเอง รอเลยอ่ะเราประเดิมก่อนเนาะเออเอาก่อน <laughs> เอาให้มันก่อน <laughs> มาเดี๋ยวผมเอาไปดอง ไปเดิมครับตัวแรกติ๊กเล้ง อ่า รอต่อไปครับ ไปแล้วครับข้างหลังโอ้ยเอ้ยโดดน้ำ ไปแล้วโดดน้ำเดี๋ยวมาข้างหลังแล้ว เดี๋ยวไปดู ป๋าเบี่ยงมาทางนี้ได้เปล่า เบี่ยงมาทางนี้ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างได้เปล่า เบี่ยงมาทางนี้ครับเออได้ไหม นะฮะ อินทรีวันนี้เรากลายพันธุ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย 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 ไม่ตะขอมันใหญ่ไง โอ้ ต้องกลางพอดีกลางหน่อยมันคม
ปากแหลมมาเลย
อืมอินทรีกลายพันธุ์ <laughs> อะไรเราก็ถ่ายเหมือนกันนั่นแหละลงมาข้างล่างอ่ะป๋าลงมาข้างล่างเออ เออ อืมมันเป็นนายเกมอีกอย่างหนึ่งครับสนุกสนุกนะ อืมป๋าระวังมันสะบัดนะครับ อืม อืม ไม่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 อย่าไปตีเขา อ่ะเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมปลดเอง นี่ แจ๋วแจ๋วค่าเวลานะป๋าเนาะ อ่าสนุกไปไปก่อนพังๆกัน <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคครับ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะเอาไปดองให้ แจ๋วแจ๋ว ยืบ มันกระโดดอ่ะ ลงน้ำเฉยเลยมันรู้ด้วยนะทางน้ำไปทางไหนนะ
ได้ยินเสียงนะ
เออ โดดเลย ป๋าวาน นี่หน่อย ช่วยๆกัน อะไรอ่ะ เขาว่าอะไรนะตัวที่สองแล้วครับอือหือตัวเล็กว่ะ
เด็กกว่า
อืมโอเคอีซีเรากลายพันธุ์ครับ <laughs> แหมค่าเวลาแหม
เหมือนเข้าอ่ะดูไม่จืด
เบิ้ลสามไซส์หกตัวได้มั้งหกตัวโลได้มั้งนี่ปลา
ได้นะหกตัวอย่างเงี้ย
ครับ ปลาแดงตัวใหญ่ๆเงี้ยหกตัวโล หกตัวเจ็ดตัว
นี่สายแดงอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ไส้แดงตัวที่ปลาจับมีไส้แดงไอ้นั้นปลาเหลืองกับลีซี ไวจริงๆนะไม่ว่าใครนะอะไรอะไรมันว่างมันไปก่อนนะผมมันก็เหมือนกัน
ลีลีซี
ครับเหลืองกับลีซีครับตัวนี้
ลีซี
กะข้างหลังนะครับ ตกหน้าดินลอยสายครับ ลงไปแล้วสองเส้นนะครับอยู่กับทีมงาน อาวุโสเราอีกแล้วครับไว้สวครับ <laughs> รุ่นนี้ต้องเป็นสวนะหวานเนาะเออสวแล้ว ใจแกร่งเลยแล้ว <laughs> อยู่แถวไหนครับสำโรง
สำโรงครับ
อ่านี่ครับ คนกรุงเทพครับคนกรุงเทพ <laughs> กับข้าวครับ อยู่ไหมป้าอยู่ปะ อยู่โซ่ไอโซ่ดีโมสี อร่อยนั่นเนื้อมันแน่นดิ กินแรงด้วย ไปแล้วไปแล้วปะกี้กดอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ โน่นน่ะ
ไปที่
โน่นโน่นโน่น
มันดึงอยู่
ดึงอยู่น่ะ
มี
อีมันกินปลาไม่แรกกดน่ะน่ะ ปลาเขาหวานนะที่แรกอ่ะต้องแบบเซตเซตที่แรกสักหน่อยนึงอ่ะ วิ่งไปอ่ะ ไปแล้ว
ใช่เด็ก
ไป
เฮ้ย อ่า
ปลาเขาว่าขึ้นมาแล้วแล้วมันส่วนไป ยังดิ้นไหมน่ะปลา ฮะ
อ่ะ
ดิ้นไหม
ดิน
ไปถึงไหนเอา เซตดิปะ น่ะ เรียบร้อย อยู่ไหมอยู่อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น นั่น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 อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ป๋านั่นน่ะ ป๋าป๋าป๋า มันตามมานะป๋าแต่ตามตาม ตามมาแล้วน่ะกลับแล้วนะ กลับมาแล้วนะ
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
มันตามปะ วิ่งสวนกลับปะ
ติดตาม
วิ่งวิ่งแล้วหนักเดี๋ยววิ่งวิ่งแล้วหนัก
มันสวนเบ้าแล้วนะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วมั้งน่ะ ฮะ เรียบร้อยแล้วมันไม่สวนแล้วน่ะ
เออ
อืม
ปลาใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้เบ็ดเรามัดเองไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัดเอง
เออ กิ้งตามแล้วมันสวนนี่อยู่อยู่อยู่ปลาอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
เบ็ดสามตัวสามตา
สามตาแล้วเลยกีตาเอ้ยมันตัวนี้มันจะวิ่งขนาดนั้นเยอะเหรอ
ตัวนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โดนอะไร ก็สามตาก็ครบอ่ะ
เออแล้วมันโดนอะไรอะไรมาอุ
หรือมันหายตัวแล้วมันหลุด
มันไม่มันเอามาอมอะไรอีกหรือเปล่าวะ มีเกล็ดสลอกปะวะ
ก็ดูดูไม่ดูก็ไม่มีอะไรนะ
เออ
หรือมันติดตัวอื่นแล้วหลุด
ไม่รู้นะ
เออก็เป็นไปได้หมด
ใช่ใช่ เอาที่แน่ๆแล้วก็ไม่ว่าวแล้วกัน
ไม่ว่าได้หนึ่ง
เออ
เออ
เออ รอดมาหนึ่ง เป็นไปได้เว้ย ครับมาดูผลงานเราครับผมตะกร้ามูลๆนะครับ ปลารวมๆนะครับปลาทราย นะครับปลารวมนี่ก็เป็นผลงานที่เราลอยสายนะครับมีพวกปลาเก๋าหน้าดิน นะครับแล้วก็ได้เต็กเล้งมาสองหางครับ กินสามทีได้มาสองนะครับ นะครับพอได้สนุกสนานกัน วันนี้อินทรีเรากลายพันธุ์นะ
ให้ปลาเล็กมันได้เช้าเลย
โอเคครับผมได้แล้วครับ พอได้กินเอาก่อนเนาะ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายปั๊บ
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ